รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท UCI Media จำกัด เสนอ รายการปนัดดากำลังสอง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
วันนี้นะคะเราจะมาเติมพลังให้กับผิวด้วยเซลล์ต้นกำเนิดจากทะเลเลยค่ะ
ปัญหาตรงไหนเราก็จะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตรงจุดของเรา แล้วก็ให้เวลากับผิวได้ฟื้นฟูบ้าง
การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่คือรายการปนัดดา
ปนัดดากำลังสอง
กำลังสองรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวสาระน่ารู้เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะโดยเฉพาะในวันนี้คุณพี่ปนัดดาค่ะเห็นบอกว่ามีอะไรมานำเสนอ
ค่ะ ค่ะเราก็มีเรื่องของความสวยความงามนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูแลผิวหน้าและก็ผิวกายค่ะและที่สำคัญค่ะรายการของเราต้องมีของรางวัลมาแจกคุณผู้ชมเช่นเคยเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ยน่าสนใจอย่างมากเลยนะคะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความสวยความงามเขาก็เรียกว่าเป็นนวัตกรรมแล้วก็การสรรหาเหลือเกิน
ใช่ค่ะเพราะวันนี้ค่ะเรามีในช่วงของ In Trend
ค่ะ
ที่เราจะนำนวัตกรรมใหม่ๆมานำเสนอให้สำหรับคุณผู้ชมค่ะ
ช่วง In Trend
นี่เลยค่ะคุณน้องค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาเติมพลังให้กับผิวนะคะซึ่งเป็นต้นกำเนิดจากทะเลค่ะเป็นเซรั่มนะคะที่สามารถฟื้นฟูดูแลผิวเซรั่มอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อันนั้นแนวสาหร่ายมากกว่ามั้งคะ
อันนี้แนวสาหร่ายนะคะเพราะจริงๆแล้วจะเป็นเซรั่มน้ำตบจากประเทศเกาหลีนะคะที่สาวเกาหลีอยากแนะนำให้พวกเราได้มีโอกาสได้ใช้ถ้าใช้แล้วเราจะหลงรักนะคะแต่ไม่ได้หลงอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้หลงไปไหนก็ไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดขืนยังมายืนสายกันแถวนี้ดิฉันจะไม่มีสมาธิในการรับฟังเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่อยู่ด้านหน้าของเราตรงนี้เนี่ยนะคะคือนวัตกรรมใหม่จากเกาหลี
ไปก่อนนะคะ ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ
นะคะเห็นบอกว่ามาจากแพลงก์ตอนในทะเลค่ะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ต้องบอกว่าคุณน้องขาต้องลองเลยจริงๆค่ะเพราะว่าจะมีทั้งดารานักแสดงนะคะแล้วก็มีรีวิวจากบล็อกเกอร์ดังๆนะคะที่ออกมาการันตีเลยค่ะว่าใช้แล้วเนี่ยผิวจะรู้สึกเปล่งประกายและดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะคุณน้อง
ค่ะ โอ้น่าสนใจมากๆแล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะคะเขาคืออะไรคะนวัตกรรมอันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแพลงก์ตอนนะคะที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ค่ะในการบำรุงผิวหน้าจากเกาหลีนะคะและได้รับการรับรองนะคะจากสถาบันของเกาหลีด้วยเป็นเซรั่มสูตรน้ำเนื้อเข้มข้นค่ะที่อุดมไปด้วยสารบำรุงผิวนานาชนิดเพียงแค่ตบเบาๆเท่านั้นเองค่ะก็สามารถช่วยให้ผิวฟื้นฟูแล้วก็ยับยั้งการร่วงโรยอย่างตรงจุดได้เลยทำให้ผิวเนี่ยสวยสุขภาพดีแล้วก็เปล่งประกายเลยค่ะ
อุ้ยน่าสนใจมากๆนะคะและบุ๋มก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็สนใจด้วยนะคะวันนี้ก็มีราคาพิเศษมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะเฉพาะ20สายแรกเท่านั้นค่ะหรือใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าเขาจะช่วยผิวตรงไหนอะไรยังไงได้บ้างนะคะสามารถสอบถามตามหมายเลขที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยนะคะ 0263999 เบอร์จำง่ายมากเลยนะคะ 02 026 3999 หรือที่ Line นะคะที่ @vrbestshop นะคะต้องมีตัว at ด้วยนะจ๊ะเอาเป็นว่าตอนนี้
ค่ะ
พักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเรานะคะ ถ้ามีปัญหาตรงไหนเราก็จะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตรงจุดของเรา
ช่วง Health and Beauty
กลับเข้าสู่รายการปนัดดากำลังสองและในช่วงนี้ Health and Beauty
สำหรับในช่วงนี้นะคะเรื่องของความสวยความงามก็ต้องมีสาวสวยประจำรายการของเราค่ะน้องจุ๊บภัทราอธิราชกุลค่ะ
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
สวัสดีค่ะ แน่นอนนะคะ เรื่องของความสวยความงามวันนี้ตุ๊กนำมาทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าเพื่อผิวสุขภาพที่ดีค่ะคุณพี่ปนัดดาทั้งสองค่ะ
อืม
แน่นอนว่าสารสกัดเนี่ยต้องมาจากธรรมชาติ และนั่นก็คือน้ำแร่ธรรมชาตินั่นเองนะคะ แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นต้องขอต้อนรับคุณณัฐการทองเทศหรือว่าคุณอ้อเจ้าของแบรนด์ Focus Skincare ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ ค่ะ
ค่ะโอ้โหเห็นผิวของเจ้าของแบรนด์นะค่ะ
ออร่าขนาดนี้
ออร่าขนาดนี้เนาะต้องมาถามเรื่องของจุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้นะคะเรามีจุดเริ่มต้นอย่างไรที่มาเรื่องของความสวยความงามค่ะ
ก็คือว่าปกติอยู่แล้วนะคะอ้อก็จะเป็นคนรักสวยรักงามนะคะ แต่ก็จะเป็นผิวแพ้ง่าย ใช้อะไรก็จะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่
อืม
เราก็เลยเริ่มต้นคิดสูตรสบู่ก่อน แล้วก็ลองใช้เอง พอลองใช้เองแล้วคือใช้ดี ก็เลยแนะนำให้ครอบครัวใช้ ก็คือว่าใช้ดีกระแสตอบรับดีมาก ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้แหละค่ะ
ค่ะ
อา
ทีนี้พอเป็นคนรักสวยรักงามก็ต้องดูแลตัวเองทั้งผิวหน้าและผิวกายมีขั้นตอนการดูแลอย่างไรบ้างคะทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะ
สำหรับผิวหน้านะคะ เราก็ต้องให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดก่อน แล้วก็ตามด้วยการบำรุงผิว
ค่ะ
และส่วนผิวกายเนี่ยเราสามารถฟื้นฟูผิวได้ โดยการทำความสะอาด แล้วก็ปกป้องพร้อมบำรุงด้วยกันแดดค่ะ
โอ้โฮนะคะงั้นเรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นที่ผิวหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะแน่นอนว่าผิวสุขภาพดีต้องเริ่มจากการทำความสะอาดผิวที่เห็นด้านหน้าต้องเห็นว่ามันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะมีการคัดเลือกสารสกัดอะไรยังไงบ้างซึ่งแน่นอนว่าน้ำแร่เนี่ยต้องอยู่ในหนึ่งในนั้น
อืม
ค่ะ ก็จะเป็นตัวสูตรน้ำแร่คอลลาเจนทองคำนะคะ ซึ่งสารสกัดหลักๆเลยก็คือน้ำแร่จากธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็จะมีทองคำแท้ น้ำผึ้ง วิตามินอ ี แล้วก็กลีเซอรีน แล้วก็คอลลาเจนค่ะ สารสกัดตรงนี้จะช่วยในการฟื้นฟูผิว
ค่ะ
แล้วก็เป็นการดีท็อกผิวเสียให้ผิวเนี่ยกลับมาแข็งแรง
อืม
อืม
กลับมาสวยสุขภาพดีนะคะ ซึ่งเราจะไม่ใส่สารเพิ่มฟองเลย
อ
ค่ะ
อืมื
ม
สามารถที่จะแบบผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้
อืม
ค่ะ
เหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าการดูแลผิวนะคะสำหรับสาวๆเนี่ยยังไม่มีปัญหาแต่พอเริ่มเข้าสู่วัยเลข3เลข4เนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มมีปัญหาและเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำที่มาเนี่ยเราจะมีวิธีการดูแลแล้วก็ฟื้นฟูอย่างไรคะ
ก็คือว่าเราก็ต้องหาครีมบำรุงนะคะ ที่มีส่วน ที่มีสารสกัดที่ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดฝ้ากระริ้วรอยจุดด่างดำซึ่งในสารสกัดนี้ก็คืออัลฟาอาบูติน
อืม
ทำให้ผิวเนี่ย ขาวกระจ่างใสได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะพูดถึงผิวหน้าไปแล้วก็ต้องดูแลผิวกายกันด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับผิวกายเลือกสารสกัดอะไรมาใช้ที่อยู่ในนี้บ้างรวมถึงสรรพคุณเขาเป็นยังไงคะ
ก็ผิวกายก็จะมีเป็นสบู่สูตร scrub coffee คอลลาเจนนะคะ เป็นสารสกัดจากกาแฟ
อืม
100% มีคอลลาเจน
ค่ะ
มี shea butter มีวิตามินอ e, ีแล้วก็จะทำให้เป็นการฟื้นฟูผิว
อืม
อืม
ค่ะ
นะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวเนี่ย
คืออาบไปสครับไปอย่าง
อ
ใช่ใช่ค่ะ
นั้น
ืม
เป็นการบำรุงผิวด้วย
ค่ะ
อย่างกาแฟนี่จะช่วยทำให้แบบว่าเลือดเราไหล
ใช
เขา
เวียน่ดีอย่างนี้เนาะ
จริงๆคุณสมบัติของกาแฟคือดีท็อกซ์
ค่ะ อา
ใช่ดีท็อกผิวด้วย
พวกอย่างเช่นเราใครชอบทาพวกโลชั่นนะคะหรือว่าสารกันแดดพวกยากันแดดครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องมีการดีท็อกซ์บ้างเพราะว่ามันจะติดค้างอยู่ตามรูขุม
อือฮึ
อาใช่ๆๆ
ขน นะคะแม้ว่าเราจะอาบน้ำออกไปแล้วก็ตามดังนั้นสครับกาแฟเนี่ยเขาก็จะช่วยตรงนี้ด้วย
อืม ค่ะ ช่วยได้อืมค่ะ
อืมนะคะ ทีนี้เนี่ยมาถึงคู่ของเขาในการดูแลผิวเราสครับผิวไปแล้วอย่างเมื่อสักครู่ตอนต้นคุณอ้อบอกว่าก็ต้องมีการกันแดดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขบวนการการคิดค้นการผลิตในกันแดดตัวนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างคะ
คือจะบอกว่ากันแดดตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ จะเป็นสูตรน้ำแตกบำรุงผิว
อืม
ซึ่งจะไม่ได้แค่ปกป้องอย่างเดียว
อืม
จะบำรุงผิวด้วย แล้วก็ค่า SPF เนี่ยก็คือ 50 PA บวกบวกบวก
ค่ะ
ซึ่งเหมาะสำหรับแสงแดดในประเทศไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
ฟังขนาดนี้แล้วถ้าอยากจะใช้เนี่ย <laughs> เราจะทราบได้ไงคะว่ามีอะไรรับรองมาตรฐานไหมคะ
รับรองมาตรฐานจากองค์การอาหารและยาค่ะ
ค่ะ
ค่ะมีอย.
อืม
มีอย.
เรียบร้อยนะคะโรงงานได้มาตรฐาน
อืมค่ะ
ค่ะ สามารถเช็คได้ค่ะ
นะคะตรวจสอบได้เลยนะคะเอาเป็นว่าใครที่สนใจหรือว่าต้องการจะเป็นตัวแทนจำหน่ายสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ค่ะ
สามารถติดต่ออ้อได้นะคะที่ Facebook อ้อณัฐกันนะคะ แล้วก็ LINE ID focus.skin นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ส่วนตัวเลยก็คือ 0849004013 ค่ะ
นะคะวันนี้โฟกัสสกินแคร์แล้วก็คุณอ้อเนี่ยไม่ได้มามือเปล่านะคะเหมือนเช่นเคยค่ะมีของรางวัลมาให้แฟนๆปนัดดากำลังสองได้ร่วมสนุกกันด้วยถึง5รางวัลด้วยกันนะคะเพียงแค่ตอบคำถามง่ายๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สารสกัดที่อยู่ในสบู่โฟกัสมีอะไรบ้าง
อืม
ตอบแค่1ข้อก็ได้รับแล้วนะคะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
โอ้ย
เป็นสบู่โฟกัสนั่นเอง
อือฮึ
เต็มใจแจกอ่ะ
อยากแจก
ถูกต้องน่าจะแจกสักแบบ20อย่างเงี้ยจะได้ขอเองสัก 10อะไรอย่างงี้นะคะ
<laughs> นะ
ค่ะ
ค่ะ
โทรไปได้ค่ะที่เบอร์
ค่ะ
0849004013 ค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนะคะอยากให้คุณอ้อค่ะฝากแนะนำสาวๆวิธีการเลือกผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ สำหรับเรานะคะ ถ้ามีปัญหาตรงไหนเราก็จะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตรงจุดของเรา แล้วก็ให้เวลากับผิวได้ฟื้นฟูบ้าง อย่าใจร้อนค่ะ
นะคะถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีเพราะว่าบางคนเนี่ยแบบอุ๊ยใช้วันนี้พรุ่งนี้อยากจะสวย
ใช่ อยากหายเลย
อืม
สวยเลยอืม
เลยอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ทางรายการปนัดดากำลังสองนะคะต้องขอขอบคุณคุณอ้อมากๆเลยนะคะคุณณัฐกันทองเทศนะคะเจ้าของแบรนด์โฟกัสสกินแคร์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ ค่ะและสำหรับในช่วงหน้านะคะเรายังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะแต่ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ทานอาหารให้ครบ5หมู่
ช่วง Trick and Tips
กลับเข้าสู่รายการปนัดดากำลังสองและในช่วงนี้ Trick and Tips ค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเคล็ดลับการดูแลสุขภาพสำหรับคนที่รักกาแฟค่ะแล้วก็อยากจะหากาแฟที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะเขามีสารสกัดจากธรรมชาติค่ะซึ่งจะใส่อะไรได้บ้างนั้นนะคะวันนี้ต้องมาถามกับผู้ที่พัฒนาผลิตภัณฑ์นี้นั่นเองนะคะคุณจันทราพรนันตาบุญหรือคุณซิมนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์ Nano White Coffee ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงกาแฟนะคะสำหรับคอกาแฟเนี่ยอาจจะติดใจในเรื่องของรสชาติหรือว่าถ้าบางคนเนี่ยอาจจะหลงใหลในเรื่องของกลิ่นหอมของกาแฟนะคะแต่ทีนี้เนี่ยการทานกาแฟเนี่ยถ้าทานในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายต้องถามคุณซิมเลยค่ะว่าปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรคะ
ก็ เอาง่ายๆก็คือนะคะก็คือพอนึกถึงกาแฟปุ๊บเนี่ย คนที่แบบกำลังเครียดๆอยู่แบบรู้สึกโอ๊ยคิดอะไรไม่ออกประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พอได้ นึกถึงกาแฟ ชงกาแฟดื่มปุ๊บคนที่รักกาแฟก็คือจะมีความสุขกับมัน
ค่ะ
ได้กลิ่นหอมกลิ่น กลมกล่อมเนี้ยก็จะมีความรู้สึกว่าหายเครียดปลดปล่อยแล้วก็
ค่ะ อื มค่ะ
ช่วยในเรื่องของ การผ่อนคลายกระปรี้กระเปร่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบของความจำได้ด้วยค่ะ
อืมค่ะ
จะช่วยยังไงได้บ้างก็ต้องถามที่มาเลยละค่ะว่าสำหรับความเป็นมาของกาแฟ Nano White นี่เป็นมายังไงคะ
ก็คือในภายใต้แบรนด์นาโนก็จะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด5ตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยพี่ผลิตกาแฟตัวหนึ่งเป็นตัวแรกเลยก็คือ Nano Coffee Plus
อ๋อด้านนู้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะเรามีวิธีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ขึ้นมายังไงคะ
ก็ขอเท้าความก่อนนะคะว่า
ค่ะ
มีน้องคนหนึ่งเป็นเจ้าของโรงงานที่ทำอยู่เนี่ยค่ะน้องเขาบอกพี่ลองทำกาแฟดูซิ
ค่ะ อืม
ก็ลองทำกาแฟเพื่อสุขภาพหรือกาแฟลดน้ำหนักและอีกอย่างหนึ่งในส่วนตัวเราก็มีปัญหาสุขภาพก็เลยเอาส่วนข้อบกพร่องของตัวเองอะมามิกไปในส่วนผสมของกาแฟ
มีส่วนผสมสารสกัดอะไรที่อยู่ในนี้บ้าง
เอาตัวแรกเลยนะคะก็คือตัว L-Carnitine
ค่ะ
ซึ่งL-Carnitine เนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นส่วนที่ช่วยในเรื่องของระบบของการเผาผลาญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวไฟเบอร์
อือฮึ
นะคะแล้วก็มีตัว
อือฮึ
อินูลีนสารสกัดจากถั่วเหลือง
ค่ะ
ใบแปะก๊วยแล้วก็ วิตามิน B1
ค่ะ
B2 B6 แล้วก็ B12 ค่ะ
โอ้โฮค่ะสารสกัดหลายตัวนี่มีคุณประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะทีนี้ต้องถามในเรื่องของการเรื่องของสัดส่วนบ้างสารสกัดอะไรคะที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสัดส่วนค่ะ
ก็คือตัวแรกก็คือจะมี L-Carnitine นะคะ
ค่ะ
ส่วนของ L-Carnitine เนี่ยคุณสมบัติ ที่เห็นชัดๆก็คือในเรื่องของการเผาผลาญ
อืม
แล้วก็ ตัว L-Carnitine เนี่ยจากผลการวิจัยเนี่ยนะคะว่า คนที่ไม่มีตัว L-Carnitine ในร่างกายของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็จะก่อให้เกิด ไขมันสะสม
ค่ะ
แล้วก็ท้ายที่สุดก็จะเกิดของปัญหาเรื่องของโรคอ้วน
ค่ะ
แล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดตามมาค่ะ
เห็นบอกว่ามีสารสกัดจาก จมูกถั่วเหลือง
ใช่ค่ะ
อันนั้นใส่เพื่อในการอะไรคะ
จมูกถั่วเหลืองเนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในร่างกายของผู้หญิง
ค่ะ
เพราะว่าหมดประจำเดือนเอ่ยในเรื่องของความเสื่อมของร่างกายเอ่ยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะเรียกว่า
แสดงว่าสวยอย่างเดียวไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
จะต้องแบบว่าดูแลบำรุงจากข้างในด้วย
ใช่ๆเรียกว่าดูแลครบสูตรเลยนะคะทั้งในเรื่องสุขภาพและเรื่องของความสวยความงาม
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทีนี้ค่ะเรื่องของการรับรองมาตรฐานนะคะเรามีอะไรในการรับรองมาตรฐานบ้างคะ
ก็คือได้การรับรองจากองค์การอาหารและยาก็คือในส่วนของอย.
ค่ะ อย
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็โรงงานก็ได้มาตรฐาน GMP ค่ะ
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 นะคะดังนั้นต้องถามช่วงเวลาจริงๆแล้วควรทานช่วงไหน
อืม
สำหรับสาวๆอะนะคะที่ประมาณว่าต้องการควบคุมน้ำหนักไม่อยากให้อ้วนไปกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากรักษารูปร่างสัดส่วนของเราให้คงที่ ก็คือวันละ1ซองก่อนอาหารเช้าประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ว่าสาวๆประมาณแบบว่าเจ้าเนื้อหน่อยต้องการลดน้ำหนักส่วนเกินไขมันส่วนเกินก็วันละ2ซอง
อืม ค่ะ
ซองแรกก็คือเหมือนกันก็คือก่อนอาหารเช้า30นาทีและอีกซองหนึ่งก็คือช่วงเวลา
ค่ะ
coffee break ช่วงบ่าย 2บ่าย 3
อืมค่ะ
นะคะดังนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจเนาะ
ค่ะ
จะสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ยังไงบ้างคะ
สอบถาม
Facebook นะคะก็คือกาแฟนาโนไวท์นะคะ IG ก็นาโนไวท์คอฟฟี่ Line Official ก็นาโนไวท์คอฟฟี่แล้วก็สายด่วนสายตรงถึงพี่ก็ 0959745156 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณซิมฝากวิธีการดูแลสุขภาพและรูปร่างให้สำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ค่ะ
ก็คือสิ่งแรกก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ
เอาละค่ะในวันนี้นะคะทาง Nano White Coffee ก็จะมีของมาแจกนะคะคุณผู้ชม5รางวัลด้วยกันนะคะก็คือให้ตอบคำถามมาว่าสารสกัดที่อยู่ในกาแฟ
ค่ะ
Nano White เนี่ยมีอะไรตอบมาสักอย่างสองอย่างเนี่ยเขาใจดีคุณซิมใจดีมากเขาให้
อะไรบ้าง ค่ะ อือฮึ
แน่นอนนะคะแปะกล้วยเอ่ยอะไรเอ่ยจมูกถั่วเหลือง
ค่ะ จมูกค่ะ <laughs>
L-Carnitine อะไรตอบไปเถอะนะ ก็ ไม่ได้บอกใบ้ใช่ไหม
ไม่ได้บอกไม่ได้ใบ้เลยค่ะ
ฉันไม่ได้พูดอะไรใช่ปะไม่ได้พูดอะไรเลยนะคุณซิมนะ
<laughs> ค่ะแค่โทรไปบอกตามนั้น
เดี๋ยวเขาเอามาตอบเอง นะคะเอาเป็นว่า5รางวัลนะคะ
<laughs> ค่ะ
0959745156 นะคะ 0959745156 รีบโทรมาโดยด่วนเลยนะคะค่ะและสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะหรือไหนๆก็มาที่รายการเราแล้วนะคะคุณซิมนอกเหนือจากแจก5รางวัลนี้นะคะยังจะบอกว่าใครที่สนใจกาแฟเพื่อสุขภาพดีๆแบบนี้สามารถโทรเข้าไปได้นะคะ50สายค่ะลดราคาพิเศษอย่างแน่นอนเลยนะคะบอกว่ามาจากปนัดดากำลังสองลดให้เลยนะคะ 0959745156 นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับ แหมเจ้าของผลิตภัณฑ์ใจดีท่านนี้เลยนะคะคุณจันทราพรนันตาบุญค่ะเจ้าของผลิตภัณฑ์นาโนไวท์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะพูดคุยกับเราเรื่องของความสวยความงามหรือมีเคล็ดลับความงามนะคะสามารถ Facebook มาพูดคุยกับเราได้นั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากลาลิต้าค่ะ
นิตยสาร The List อ่านแล้วรวย
UCI Corporation ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่า
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
UCI Set Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะคะและทั้งหมดนี่คือเรื่องราวของรายการปนัดดากำลังสองค่ะและก่อนที่จะจากกันไปนะคะเรามีสกู๊ปดีๆจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะในช่วงของการท่องเที่ยววิถีไทยวันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องคอยติดตามกันให้ได้นะคะแล้วกลับมาพบกับรายการปนัดดากำลังสองได้ใหม่นะคะในวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาตรงทางททบ.5 ค่ะวันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันนะคะ ในช่วงท่องเที่ยววิถีไทยค่ะ วันนี้อยู่กับกีวีเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม แล้ววันนี้วิพาคุณผู้ชมลงใต้มาอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งเมืองที่ต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ ส่วนมีที่ไหนน่าสนใจนะคะ มีที่ไหนน่าท่องเที่ยวตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ และที่แรกในวันนี้นะคะก็คือที่นี่ค่ะ คือวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ที่นี่นะคะมีพระบรมธาตุค่ะ ที่มียอดเป็นทองคำค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเขาก็กำลังบูรณะใหม่อยู่นะคะ แล้วก็ยังมีวิหารอีก 3 วิหารค่ะที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ก็คือ 1 เลยคือวิหารหลวงค่ะ ซึ่งมีสถาปัตยกรรมนะคะ แบบสมัยอยุธยาเลยล่ะค่ะ แล้วก็มีพระวิหาร 3 จอมนะคะ เป็นพระวิหารที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปทรงม้านั่นเองค่ะ แล้วก็มีพระวิหารโพลังกาค่ะ ซึ่งเป็นที่จัดแสดงโบราณวัตถุนั่นเองค่ะ อีกทั้งที่นี่นะคะก็ยังมีพระที่มีชื่อเสียงค่ะ คือพระแอดปวดหายนั่นเองค่ะ ซึ่งชาวบ้านนะคะเขาก็เชื่อกันว่าพระแอดเนี่ยนะคะ ถ้าใครที่มีอาการเกี่ยวกับการปวดเมื่อยต่างๆเนี่ย ถ้าได้มาไหว้สักการะนะคะ ก็จะหายเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวค่ะ เราตามไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม สถานที่ต่อมานะคะ เรียกได้ว่าห้ามพลาดเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้นะคะที่นี่กำลังโด่งดังเป็นอย่างมากค่ะ กับนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเลยนะคะ ที่นี่คือหมู่บ้านคีรีวงศ์ค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เองค่ะ ที่นี่นะคะมีธรรมชาติที่สวยงามมากๆค่ะ รวมถึงอากาศที่บริสุทธิ์เป็นอย่างมากค่ะ มีโอโซนติดอันดับต้นๆนะคะ ของระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เป็นที่หนึ่งของประเทศไทยด้วยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าที่นี่นะคะก็มีที่พักสำรองให้นักท่องเที่ยวต่างๆ มากมายนะคะ เป็นแบบโฮมสเตย์นะคะ อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเป็นอย่างมาก สวยงามมากๆค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ โดยอาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่นะคะ ก็จะทำอาชีพกสิกรรมซะส่วนใหญ่ค่ะคุณผู้ชม ก็จะแบ่งกันเป็นโซนๆนะคะ บางคนเขาก็จะทำเป็นเกษตรนะคะ เป็นแบบประยุกต์ค่ะ แล้วก็นำสินค้าที่ได้นะคะ มาประยุกต์เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปอีกทีนึงค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มนะคะ พวกทำผ้ามัดย้อมแบบนี้นะคะ เป็นแบบผสมผสานด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกหลากหลายกลุ่มมากมายเลยค่ะ สามารถมาเลือกชม เลือกดูแล้วก็เลือกซื้อของกลับบ้านติดไม้ติดมือไปได้เลยค่ะ และที่นี่นะคะก็คือวัดเจดีย์ไอ้ไข่ขอได้ค่ะ คุณผู้ชมเป็นวิญญาณเด็กนะคะศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่มีมากว่า 200 ปีแล้วนะคะ และที่นี่ค่ะก็เป็นที่ที่นิยมมากนะคะสำหรับชาวบ้านมานิยมขอพรนะคะ เรื่องโชคลาภเงินทองต่างๆค่ะ แล้วก็มากราบไหว้สักการะไอ้ไข่กันค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือไอ้ไข่นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะถ้าใครที่ขอพรได้เนี่ยก็นิยมมาแก้บนกันด้วยละค่ะ จะเห็นได้ว่าถ้ามาถึงที่นี่นะคะ ก็จะมีรูปปั้นไก่นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่ชาวบ้านนะคะนำมากราบไหว้ขอพรเด็กคนนี้กันละค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดทองกันเลย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ 3 สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคุณผู้ชม ส่วนวันนี้นะคะวิขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามค่ะ แล้วก็ยังไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ในรายการปนัดดากำลังสองช่วงท่องเที่ยววิถีไทยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ